ว้าวว้าวว้าวอะไรกันคะเนี่ยทุกคน โคตรน่ารักเลยชุดนี้นะคะ ชุดน้องเป็ดค่ะ ณ ตอนนี้นะคะได้มีกิจกรรมมาใหม่นะคะ เปิดกุแฟชั่นรับหน้าฝนค่ะ โอ้โห แค่เห็นปกแล้วก็แบบ เห็นแว่วๆมาว่าจะมาในที่สุดเขาก็มาเรียบร้อยนะคะสำหรับเสื้อกันฝนน้องเป็ดนะคะ งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันในตัวเกมกันเลยค่ะ
Ay, ay, ay. I'ma lock out, I'ma go low with a foe, I'ma pop out, men go low to the floor with my Glock out. Don't you
ฮัลโหล ฮัลโหล ต้องกราบสวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JBine Channel แล้ววันนี้นะคะเราก็เข้ามาอยู่กันในเกม Garena Free Fire นะคะ เช่นเก่าเช่นเดิมนะครับ ซึ่งณตอนนี้นะคะ โอ้โห ได้มีกิจกรรมมาใหม่ค่ะ งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยค่ะ และสำหรับกิจกรรมแรกของเราในวันนี้นะคะ เพียงแค่เรานะคะเติม top up นะคะ เพื่อที่จะรับท่าทางใหม่ค่ะ นี่ นี่คือท่าทางที่มาใหม่นะคะ โอ้โห อันนี้เอาตัวละครผู้ชายมาเต้นแล้วมัน ถ้าแม่งถ้าแม่งแปลกๆนะกลัวๆนะ แต่เอาตัวละครผู้หญิงน่าจะน่ารักนะคะ <laughs> ไปดูหน้าโคตรกวนนะ นั่นแหละนั่นแหละ เออ ท่านี้นะคะ เพียงแค่เรานะคะ เติมเพชร สี่ร้อยเก้าสิบเก้า เพชรนะคะ ก็รับท่าทางนี้ไปเลยทันทีค่ะ และสำหรับใครนะคะที่อยากได้ท่าทางนี้ก็รีบๆเติมกันหน่อยนะคะ เพราะว่าเป็นกิจกรรม top up ที่เขานะคะมาเพียงแค่ สอง วันเท่านั้นเองค่ะ มาแค่วันที่ สามสิบ และวันที่ หนึ่ง เท่านั้นค่ะ นี่ สอง วันเต็มๆกันเลยค่ะสำหรับใครที่อยากได้ก็รีบๆกันหน่อยนะคะ และกิจกรรมต่อมานะคะ ก็คือกิจกรรมตัวนี้กันเลยค่ะ กิจกรรมเปิดกุแฟชั่นรับหน้าฝนค่ะ เสื้อกันฝนน้องเป็ดสุดน่ารักนะคะ ได้มาแล้วค่ะ นี่ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันข้างในเลยค่ะ นี่เข้าไป นี่เลยทุกคน หน้าตากิจกรรมนะคะ เทศกาลนะคะต้อนรับหน้าฝนนะคะ นี่เลยเสื้อกันฝนนะคะ น้องเป็ดสุดน่ารักทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายนะคะ นี่ two in one หรือเปล่า น่าจะ two in one นะ พี่ว่านะ ทุกคนก็สงสัยเหมือนพี่ใช่ไหมว่าแบบมันเล่นอะไรยังไงนะคะ แต่ที่สังเกตดูแล้วนะคะ เขาน่าจะกำหนดให้เรานะคะ ซื้อของในร้านค้าตัวนี้อ่า ร้านค้าลัคกี้นะคะ นี่ซื้อให้ครบตามจำนวนนะคะ ตามจำนวนนี่มันจะมี quest สองร้อยอะไรเงี้ย ให้ครบสองร้อยเพชร ให้ครบห้าร้อยเพชร อะไรประมาณนี้นะคะ งั้นเดี๋ยวพี่ซื้อเลยแล้วกัน อันไหนที่ยังไม่มีนะคะ จัดไปเลยค่ะ ไม่รู้สิ อันนี้ซื้อเลยแล้วกัน ซื้อๆไปเถอะ <laughs> อ่ะ refresh หน่อยดีกว่า มันไม่มีของที่สวยๆมันกว่านี้หน่อยเหรอ ไม่มี ซื้อให้ครบห้าร้อยเลยอ่ะ ไม่มีของที่อยากได้เลยอ่ะ อุ๊ย มาเยอะซะด้วย อ่ะ แป๊บนึงนะทุกคน ขอเช็คก่อนว่าเรามีของอะไรบ้างแล้วอะ อ่ะ จากการที่เจ้ไป อ่า ไปดูคลังของเจมานะคะ <laughs> ก็ประมาณว่า คือ ไอ ดี เนี้ย คือพี่ไม่มั่นใจนะคะว่าพี่อะซื้อชุดไหนไปบ้างแล้ว อ่ะ สำหรับ ไอ ดี นี้นะ แต่ถ้าเป็น ไอ ดี ตัวหลักของพี่อะ พี่ พี่จะจำได้นะคะว่าชุดไหนที่พี่ซื้อแล้ว ส่วนมากจะเป็นชุดผู้หญิงเนาะ แต่ว่า ไอ ดี เนี้ยมันจะมีทั้งชุดผู้หญิงที่มีแล้วและชุดผู้ชายที่มีแล้วนะคะ งั้นจัดชุดนี้นะคะ พี่เล็งไว้ว่ามันยังไม่มี อ่ะ จัดเลยค่ะ สามร้อยสิบสี่เพชรค่ะ
Okay.
แจ่มว้าว อะไรได้อะไรอะ เออ อยากได้ อยากรู้ว่ามันได้อะไร มันเกี่ยวอะไรอะ อ๋อ ถ้าสีแดงคือต้องซื้อชุด อ๋อ ทุกคน ถ้ามันปลดล็อกแค่สองร้อยอะ เราต้องซื้อชุดนี้ในราคาหกร้อยเก้าสิบเก้าเพชร ซื้อชุดเนี้ยในราคาหกร้อยเก้าสิบเก้าเพชร แต่ถ้าเราซื้อของในร้านค้าเนี่ย ทั้งหมดเนี่ย ให้ครบห้าร้อย เราจะซื้อชุดเสื้อกันฝนน้องเป็ดเนี่ย ในราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเพชรค่ะ อืม อะมั้ง <laughs> ไม่แน่ใจ เออ ไปดูสัตว์เลี้ยงก่อนนะ ไม่รู้ว่าเรามีหรือเปล่า ซื้ออย่างมีระมัดระวัง ซื้ออย่างมีสตินะคะทุกคน อันนี้ไปตรวจมาแล้ว ไม่มีค่ะ ซื้อค่ะ <laughs> ไม่มีก็ซื้อสิครับ ในชุดหางเครื่องอะ แดนเซอร์ ชุดนี้เอาจริงๆเจ๊ก็ชอบนะเนี่ย ชุดหางเครื่องเนี่ย อ่ะ เราไม่รู้จะซื้ออะไรแล้วเนี่ย ซื้อชุดหางเครื่องนี่แล้วกัน อ่ะ เรียบร้อย นี่ครับ นี่ จากที่เรานะคะ ถ้าซื้อแค่สองร้อยในร้านค้าพวกเนี้ย เลือกซื้ออะไรก็ได้ไปนะคะ แค่ครบสองร้อยนะคะ ก็จะซื้อชุดเสื้อกันฝนตัวนี้นะคะ ในราคาหกร้อยเก้าสิบเก้าเพชร แต่ถ้าเรานะคะเลือกซื้อนะคะ นี่เราจะได้ไอเทมทั้งฝั่งนี้ด้วยแล้วก็ฝั่งนี้ด้วยไง ก็จะได้ในราคาเพียงแค่ชุดละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเพชร ซึ่งในเนี้ยมันไม่ใช่มีแค่นี้นะคะ เราสามารถรี refresh อ่ะ นี่ดูของรางวัลทั้งหมด อ่า มีหลากหลายชุดเลยนะคะทุกคน นี่ชุดนี้ก็ เฮ้ย ชุดนี้ก็อยากได้ว่ะ <laughs> ไอชุดหางเครื่อง ไอชุดหางเครื่อง refresh ทีนึงเผื่อเจอหางเครื่อง อันไง เจอหางเครื่องผู้ชาย โอ้โห เมื่อกี้น่าจะ โอ้โห จัดดีไหมทุกคน โอ้โห มาในราคาที่ถูกขนาดนี้ รออะไรคะ จัดสิคะ นี่ชุดนี้ก็ยังไม่น่าจะมีนะ อ่ะ จัดไปเลยเรียบร้อยค่ะ จิ๊บจิ๊บ ก็คือแบบจิ๊บจิ๊บอักทุกคนเรียบร้อยค่ะ เขาให้เรานะคะ ซื้อให้ครบห้าร้อยแต่เราแบบ เอออยากผ่านไง เพชรละเหลือ ก็นะคะ ผ่านไปเรียบร้อยนะคะ ครบห้าร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นนะคะ ซื้อเลยค่ะ ซื้อชุดนะคะ เสื้อกันฝนตัวนี้นะคะ เสื้อกันฝนน้องเป็ดค่ะ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เรียบร้อยค่ะ ซึ่งเจ๊อยากจะบอกว่าพูดได้คำเดียวค่ะทุกคน ของมันต้องมี <laughs> มันต้องอย่างนี้ค่ะ ของมันต้องมีนะคะ เรียบร้อยเสื้อ นี่ เดี๋ยวไปใส่ดีกว่า ของมันออกจะน่ารักทุกคน น่ารักตะมุตะมีจะตาย นี่เสื้อกันฝนต้อนรับหน้าฝนนะคะ นี่ชุดนี้นะคะ ใครไม่มีก็รีบหาจับจองซื้อกันได้นะคะ ในราคาที่แสนจะถูกณตอนนี้นะคะ เพราะว่าถ้าเราไปซื้อในตอนที่แบบว่าสุ่มแบบที่ ไม่มีการันตีอ่ะ อันนั้นอ่ะจะหนักกว่าอีก อ่า และสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะคะ กิจกรรมเปิดกุแฟชั่นรับหน้าฝนนะคะ กิจกรรมเสื้อกันฝนน้องเป็ดตัวนี้นะคะ จะอยู่ตั้งแต่วันที่ สามสิบ นะคะ ถึงวันที่ หก นี้เท่านั้นนะคะสำหรับใครที่อยากได้นะคะ ก็อย่าลืมเติมเพชรนะคะ มาเล่นกันด้วยนะคะ มารับเอาชุดสวยๆนี่ เก็บเข้าไปในคอลเลคชันของทุกคนด้วยนะคะ และแล้วนะคะวันนี้นะคะเราก็ได้ทำการนะคะ มาสุ่มมาช็อปนะคะช้อปปิ้งนิดหน่อยนะคะ กับร้านค้าแฟชั่นหน้าฝนนะคะอ่า และสำหรับใครนะคะที่ชื่นชอบคลิปนี้นะคะ และอยากจะส่งกำลังใจให้นะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับเจลลี่บินด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย